คือมีเรื่องหนึ่งที่พ่อของลูกกับแม่
มีเรื่องหนึ่งที่แม่ของลูกกับพ่ออยากจะ
ที่เราอยากจะบอกลูกเป็นเรื่องจริงจังหน่อยนะ
ใช่ เกิดอะไรขึ้นกับกางเกงในผม
อ๋อฉันไม่รู้จริงๆ
ขอโทษนะครับแต่เรารู้จักกันหรือเปล่า
อ๋อไม่ค่ะ ฉันขับรถชนคุณ
อ๋อ
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไร
ฉันชื่ออัลมุตนะคะ
โทไบอัส
เราจะทำให้คุณประทับใจที่สุดเลยค่ะ
หวัดดี
หวัดดี
<laughs>
ผมควรกลับได้แล้ว
ใครบอกเหรอ นอกจากคุณจะมีธุระต่อ
<laughs> ไม่มีครับ
<laughs>
ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ เราไม่มีเวลาแล้ว
เจ้ารีบไปทำไม
เพราะผมกลัวว่า มีความเป็นไปได้ที่ชัดเจนและจริงจังมากว่าผมจะตกหลุมรักคุณเข้าแล้ว
ฉันโอเค ไม่เป็นไรจริงๆนะ
โอเค
ไม่โอเคก็ไม่เป็นไรนะคะ มันหนักอยู่
Hit me where the heart is. I want to feel where the new start is. If this is real,
แล้
แล้วเราถึงไหนแล้วนะ <laughs>
ว เราถึงไหนแล้วนะ
Show me how to love you. Tell me how to hold you. I'll be who you want.
ฉันไม่คิดจะรับการรักษาที่จะทำให้เราเสียเวลาเปล่า
คุณจะเสี่ยงไปทำไม
ฉันทนไม่ได้ที่จะถูกลืม
Show me how to be.
ผมผิดที่มองไปข้างหน้า แทนที่จะมองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผม มองคุณ
เวลานั้นฉันและเธอ
ฉันและเธอ
ใช่แล้วล่ะ โอ้ฉันเดินไปได้นะ เอาจริง
นี่มันบ้าสิ้นดี โทษทีโอเคโอเค คุณไม่เป็นไรนะ